อันความสุขของชีวิตคือทิศไหน อยู่ที่กายหรือที่ใจใครถามหา เฝ้าดิ้นรนขวนขวายใฝ่เงินตรา เพื่อแลกมาซึ่งตัณหาพาเพลินใจ หลงยึดติดวัตถุผุภายนอก โดนลวงหลอกกิเลสหนาพาถลาย มีบ้านใหญ่รถหรูชูธงชัย แต่ภายในรุ่มร้อนนอนไม่หลง แท้จริงแล้วแก้วแหวนแสนวิจิตร ไม่อาจปิดความทุกโศกโรคผุยผง ยามเจ็บป่วยม้วยมอนต้องจำนง สมบัติคงทิ้งไว้ในโลกา ความสุขแท้เริ่มที่รู้อยู่ที่จิต พินิจคิดแยกแยะแก้ปัญหา สุขเพราะพอรอเป็นเห็นตำตา สุขเพราะว่ารู้จักวางว่างเบาพลัน ไม่แบกโลก แบกยศ แบกกฎเกณฑ์ ไม่โอนเอ็นหวั่นไหวไปตามฝัน อยู่กับสิ่งที่มีณปัจจุบัน ทำทุกวันให้มีค่าน่าจดจำ สุขเพราะให้อภัยได้ไม่ถือโทษ ดับไฟโกรธเกลียดชังที่ถลำ ใช้เมตตานำทางสร้างบุญกรรม น้อมนำธรรมพระพุทธองค์จุดเทียน สุขเพราะหยุดอยากได้ใคร่ดีเด่น มองให้เห็นวัฏฏะวาระเปลี่ยน เกิดแล้วดับลับลาพาแวะเวียน หมั่นภาคเพียรชำระใจให้ผ่องใส ที่สุดแล้วความสุขคือความสงบ เมื่อบรรจบความว่างวางเงื่อนไข ไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีใคร เหลือเพียงใจที่ตื่นรู้คู่ความจริง พระพุทธองค์ส่องธรรมนำโลกพ้นทุกข์ อันโลกาคราก่อนนั้นมืดมิด คนหลงผิดวนเวียนในสงสาร จมในห้วงกิเลสเหตุแห่งมาร ทนทรมานเวียนเกิดกำเนิดตาย พระจอมไตรธิราชเจ้าเฝ้าค้นคว้า บำเพ็ญบารมีมาไม่รู้วาย เพื่อหาทางสว่างวางอบาย หวังช่วยกายสัตว์โลกพ้นโศกตรม ใต้ร่มโพธิ์พฤกษ์พันธ์ประจักษ์จิต ทรงพิชิตพญามารจนสิ้นสม ตรัสรู้อริยสัจอันอุดม ดับคืนขมด้วยธรรมที่ล้ำเลิศ ทรงนำเอาความจริงมาชี้แจง เป็นแสงแห่งปัญญาอันประเสริฐ หยุดกงล้อกรรมที่คอยกำเนิด ให้ใจเกิดความสว่างอย่างแท้จริง ทรงประกาศธรรมจักรปักใจโลก เพื่อดับโศกดับร้อนทุกข์ประวิง สอนให้รู้เหตุทุกข์ที่เกาะกิน ให้ละทิ้งตัณหาความต้องการ ทรงสอนทางสายกลางพึงยึดถือ คือมรรคแปดเป็นสื่อสู่แก่นสาร ศีลสมาธิ ปัญญาเป็นปราการ ช่วยข้ามผ่านโอฆะทะเลใจ พระพุทธองค์ดุจหมอผู้ยิ่งใหญ่ นำธรรมมารักษาไข้ที่หมองไหม้ โรคกิเลสโลภโกรธหลงที่พ่วงไป ทรงชี้ทางแก้ไขให้เบาบาง ทรงสอนให้เมตตาต่อเพื่อนสัตว์ ไม่ติดขัดพยาบาทขวางแนวทาง ให้รู้จักให้อภัยและปล่อยวาง จิตจะสว่างสงบจบที่ใจ ไม่ใช่เพียงคำสอนที่เป็นถ้อย แต่คือรอยพระบาทที่วางไว้ ให้เราเดินตามทางที่อำไพ มุ่งตรงไปสู่นิพพานอันถาวร แม้วันนี้พระองค์ดับขันธ์แล้ว แต่ดวงแก้วคือธรรมยังสั่งสอน เป็นมรดกล้ำค่าสถาพร ดับเร่าร้อนใจคนทุกข์ทนมา จงน้อมนำพระธรรมมาประดับ เพื่อช่วยดับกองไฟแห่งตัณหา หมั่นสวดมนต์ปฏิบัติภาวนา ใช้ปัญญาพิจารณาทุกสิ่งไป จะรวยสวยหรือยากไร้ไม่สำคัญ ธรรมเท่านั้นคือน้ำชะล้างไข้ พระพุทธเจ้าวางทางวางแสงชัย อยู่ที่เราจะก้าวไปตามธรรมเทอญ